วันนี้คุณรตีพามาที่ตลาดแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ และมาเดินชมตลาดที่เขาขายของฝากของอาหารทะเลแห้งทั้งหลายนี่นะคะ อาหารทะเลแปรรูป แล้วก็พามาที่ร้านนี้ค่ะ ร้านลูกประดู่นาวี เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าร้านนี้เขาขายอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ พอเราเดินเข้ามานะคะ ในร้านดูค่ะ คนโคราชภูมิใจผู้ซื้อให้ถูกใจผู้รับฝากนะคะ ตักกศิลานครของฝากจากแสมสารทั้งปลีกและส่ง มีเบอร์โทรศัพท์นี้ด้วยนะคะ ใครจะโทรมาซื้อมาสั่งได้ทุกเวลาค่ะ ดูค่ะ เขามีอะไรขายบ้าง มีปลาอินทรีแดดเดียว ปลากุเลา ปลาหางแข็ง ปลาหมึกแดดเดียว หมึกไข่ ชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดูผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่เขามีขายอยู่ตอนนี้ เยอะแยะมากมาย ให้ภาพบรรยายเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ดูไปค่ะ ปลาหมึก ต่างๆนะคะ กุ้งแห้ง อันนี้หมึกกระตอยค่ะ อันนี้คือปลาทูหอม อันนี้ปลาหมึก โอ้เยอะแยะมากมาย เลือกไม่ถูกเลยค่ะ เยอะมาก เยอะมาก ปลาหมึกก็มีหลายไซส์หลายขนาดค่ะ หลายราคา นี่นะคะ เยอะมาก เยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยค่ะ นี่ปลาอินทรีที่เป็นตัวก็มี นี่ยายที่ปลาเค็มเนี่ย เห็นไหมที่เป็นตัวก็มี ซื้อเป็นตัวแล้วก็ให้น้องเขาหั่นเป็นชิ้นๆให้ก็ได้ เนี่ย เอาหัวไว้ใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงขี้เหล็ก อร่อย นั่นแหละ ดูค่ะ เยอะจริงๆ ปลาช่อนทะเลหรือปลาขี้โกปลาหัวขาด มีหางปลากระเบน ปลาวงกลม ปลาซิว ปลาสร้อยมีหมดค่ะ โอ้ยเยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก เยอะจริงๆนะคะ ของอื่นๆอีกมากมาย ของเด็กเล่นก็มี จำหน่ายทุกอย่าง ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบค่ะ เลือกซื้อเอา แต่สินค้าหลักๆเลยก็อาหารทะเลแปรรูปนะคะ นี่ไงยายปลาอินทรีเห็นไหมคะ
ได้ไหม มันตัวนี้
เนี่ยที่เขาหั่นเป็นชิ้นแช่ตรงนั้นไว้ก็มี น้ำตาลก็มีนะคะ โอ้ยหลากหลายหลากหลาย
ปลาหมึกยังอยู่
หลากหลายค่ะหลากหลายค่ะ
เอาตัวนี้น่าจะอะไรไง
ดู ปลาหมึกค่ะ
เดี๋ยวหนูเอามาให้ในตู้เอาสวยๆให้ อ๋อเหรอ จ้า
ดูค่ะ
เอาทอดคืนนะ
ใส่ถุง สุญญากาศ
มีหมึกไข่ด้วยค่ะ
โอ้หมึกไข่นี่เห็นไหมคะ หมึกไข่ตัวสวยๆงามๆ กิโลละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าใครพูดถูกใจก็จะลดให้ค่ะเหลือ หนึ่งพัน ถ้วน <laughs> เห็นไหมคะเยอะแยะเยอะแยะเยอะจริงๆนะคะนี่ค่ะมาใหม่ๆสดๆเลยนะคะมาซื้อสินค้าร้านนี้ไม่ต้องห่วงได้ของดีของสดของใหม่ นี่หมึกไข่เลยค่ะ มาหนึ่งกล่องเต็มๆเลย ดูด้านใน ขนมของขบเคี้ยว มีหลากหลาย นี่นะคะ มีที่แช่ในตู้ใหม่ๆก็มี หลายหลายชนิดหลากหลายชนิดค่ะ หลากหลายชนิดค่ะ ดูด้านนี้มีอะไรคะ ด้านนี้ ว้าว นี่ มีชนิดต่างๆเลยค่ะปลาเห็ดโคนทุบปลากระพงทุบ หมึกบด ไม่เผ็ดแล้วก็มีชนิดเผ็ดหยองเต่าทองเผ็ดหยองเต่าทองไม่เผ็ดหยองเกาหลี หยองเชอรี่หยองอบเนยว้าวสารพัดสารพันค่ะ ด้านนี้กะปิ เกลือ น้ำพริก โอ้เยอะแยะเยอะแยะ เยอะจริงๆนะคะ ดูด้านนี้ เยอะมากนะคะเยอะมาก เลือกซื้อเลือกหาเอาค่ะ อย่าลืมนะคะถ้าใครผ่านไปผ่านมา มาเที่ยวแสมสารก่อนจะกลับบ้าน ต้องมาซื้อของฝาก ที่ร้านนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเขามีเยอะจริงๆราคาก็เป็นกันเองด้วยค่ะแม่ค้าก็ใจดีเจ้าของร้านก็ใจดีน่ารักนะคะ เจ้าของร้านนี่ค่ะชื่อร้าน ร้านลูกประดู่นาวีสี่สิบนะคะอยู่ที่ ตลาดขายของฝากที่แสมสารนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ